มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องภาพฮันโซฮีกลับบ้านหลังดราม่าความรักกับรยูจุนยอล พาชมภาพฮันโซฮีเดินทางกลับบ้านหลังไปพักผ่อนที่ฮาวาย จนเกิดเป็นประเด็นข่าวความรักกับหนุ่มติสรยูจุนยอล และมีดราม่าเรื่องแฟนเก่าฝ่ายชายตามหลังจากนั้น โดยเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่วันนี้ก็ทรงงานหนักมากเหมือนเดิม หลังจากลงภาพปาปารัสซี่ฮันโซฮีรยูจุนยอนที่ฮาวายไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็ได้ลงภาพของฮันโซฮีเดินทางกลับมาที่เกาหลีแบบสวยฉ่ำวาวทันทีค่ะ สวยเลิศปังเต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะไม่ได้ทำอะไรผิดนี่แหละฮันโซฮีขวัญใจแฟนๆ ชีปัง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ